สวัสดีวันนี้มาอยู่กับรายการใหม่ ห้ามหัวร้อนไป ว้า ตกใจ เออแก ยุบว้า อ้าว ตาย
เปิดค่อยๆนะที่เหลียวดังไปได้ยินถึงโน่น
โอ้ตายแล้ว อืม ตกใจ อืม อืมดี The Evil Game Not to a game เกมเวน ไม่ได้เอ็ม มันต้องมีอะไรมา มา อืม แล้วมันก็จะมา ไม่มา เมื่อกี้ชอบปี้มา เย่ เร็วเหลือเกิน อืม ดี ใคร ถ้าผมตายมากเท่าไหร่ช่วยบอกด้วย โอเค ไปสิ ไม่ไม่ ไปเลย ดันผมไปเลย เออ อย่าห่วงตัง เหยียบ อันสุดท้ายห้ามเหยียบ อันบนห้ามเหยียบ ต้องเหยียบ ห้าม เฮ้ย เอา ที่นี่ ห้ามหัวร้อน ห้ามหัวร้อน ไงบ้าง โอเค ยังเหมือนเดิม รู้แล้ว ไอ้โฆษณา fuck damn it ตอนเรากดกัน ไอ้ เราไม่ได้กระโดด ไหนบอกว่ามันเป็น evil เนี่ย มันโทรชัดๆอี เอ้า อีหยังเนี่ยสึกอะ อ๋อรู้ละ ห้ามหัวร้อน ห้ามหัวร้อน ห้ามหัวร้อนดิ โอเคกลับมาเหมือนเดิมละ แล้วก็นึบ แล้วก็จึ๊บ แล้วก็นึบ เย้ เป็นสีแดงแล้วแสดงว่าเริ่มยาก <laughs> อะไรเนี่ย แล้วก็ ไม่ <laughs> Dumb way to die. Amazing any way to die. Dumb way to die. To die, to die. แล้วเมื่อไหร่จะได้อัดสองคลิปเนี่ย คลิปนี้ห้ามหัวร้อนก็ปาไปหลายนาทีแล้ว เชื่อ เอ้ยไม่เอ้ย เหมือนเกมตอนยุคเก่าๆอ่ะ ที่มันแบบ ง่าย จะด้วย ห้ามหัวร้อน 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 Fuck damn it.
My girlfriend can without.
พอกันที สักที แล้วไงต่อ เอ้า หลอกเรา โซล่าบอลอะไร